อุ้ยไม่เป็นแบบนี้
บ้านเฉยๆนี่แหละ อย่านะ
คือธรรมดา
อะไรอ่ะ
อุ้ย Pop It กำลังดังในโลกโซเชียลเลย ซื้อมากี่บาทอ่ะ
ไม่รู้อ่ะพอดีแม่ฉันซื้อมาให้ไม่แพงหรอกมั้งที่บ้านมีหลายอัน
ขอเล่นหน่อยได้ไหม
ไม่ได้อ่ะพอดีมันเก่าแล้วเดี๋ยวมันจะพัง
อยากได้นะ
เสื้อทำไมไม่เหมือน
เสื้ออุ้ยเห็นเสื้อสาวเสื้อเสื้อ จะแบกเขาเลยนะ
อุ้ยลาโต้ลาโต้กำลังฮิตเลย
ซื้อมาแพงไหมอ่ะ
ไม่แพงหรอกซื้อมาเมื่อวานนี้เอง
ขอเล่นหน่อยได้ไหมอ่ะ
อย่าเลยเดี๋ยวมันจะพัง อุ้ยน่ากินจังเลยแบ่งให้พวกเราชิมหน่อยได้ไหมอย่าเลยมันหวานมากนะเดี๋ยวฟันผุ
อุ้ย ลูกวอลเล่ใหม่
อ๋อพอดีเทอมนี้มีเรียนวอลเลย์บอลแม่ฉันก็เลยซื้อให้ใหม่เลย
ถ้างั้นเอามาแบ่งพวกเราเล่นบ้างสิ
ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมันจะพัง มันไม่เป็นไรอ่ะเราไม่เล่นแล้วก็ได้ เพื่อนๆเล่นน่าสนุกจังเราขอเล่นหน่อยได้ไหมเราขอโทษ เพื่อนๆเราขอโทษ เพื่อนๆเราขอโทษจริงๆเล่นคนเดียวไม่สนุกเลยต่อไปนี้เราจะแบ่งของให้เพื่อนๆเล่นด้วย ขอเล่นด้วยอีกคนนะ
เล่นเลย
งั้นเพื่อนๆเอาลูกบัลเล่ของเราเล่นได้นะ
เร็วมาเดี๋ยวจะเสิร์ฟเอง
แบ่งกันเล่นสนุกกว่าเล่นคนเดียวอีก